สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโออยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงจัดงานเกษตรแม่โจ้ 90 ปี อยู่มา 90 ปีแล้วนะครับ พาทุกท่านมาดูไม้ดอกที่ทั้งมีการปรับปรุงสายพันธุ์กันขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นแปลงปลูกเพื่อการศึกษาของน้องๆที่เรียนสาขาพืชสวนประดับนะครับ เราจะไปดูต้นไม้ต่างๆ กัน แล้วเราก็ไปเรียนรู้ด้วยว่าแต่ละต้นชื่อต้นอะไร และที่สำคัญหากดูจบแล้วมี 2 เรื่องที่ท่านต้องทำครับ คือ 1 รีบชวนคุณภรรยา คุณแฟน แล้วก็รวมไปถึงครอบครัวมาเที่ยวชมที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ งานจะจัดอีก 2 วันก็คือวันที่ 23 แล้วก็วันที่ 24 ธันวาคม 2566 นะครับ มาอย่ามาคนเดียวต้องพาตากล้องมาเพื่อถ่ายภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีต้นอะไรกันบ้าง
Okay.
แล้วอย่างที่ 2 ที่ต้องทำคือให้ดูให้จบนะครับ เพราะเราจะบอกกันว่าเราจะมีการไลฟ์แล้วก็แจกไม้ดอกไม้ประดับกันครับ ต้นไม้ในวงปทุมมาซึ่งเป็นพืชหัวนะครับ มีการปรับปรุงสายพันธุ์ของวงปทุมมานี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างภาพที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสีออกชมพู แล้วก็จะให้สีเข้มๆของสีแดงก็มีนะครับ นอกจากนี้สีขาวที่อยู่ไกลตรงนู้น ก็สร้างความสดใสได้ดีมากๆ นี่เป็นการปรับปรุงพันธุ์ของสาขาพืชสวนนะครับของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งเราก็จะเห็นตัวดอกของปทุมมานั้นหลากหลายสีสันมากๆ แล้วก็มาดูใกล้ๆกันของสีชมพูนี่ครับ ดอกใหญ่มากๆ แล้วก็ปลูกในกระถางก็ให้ความสวยสดงดงามได้ดีมากๆเลย หากท่านสนใจนะครับ อย่าลืมว่าจากคลิปนี้ออกไปก็มีเวลาอีก 2 วันเท่านั้น ก็คือวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์ที่ 23 แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 24 ก็สามารถจะมาดูปทุมมาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับอำเภอสันทรายนะครับลำดับต่อมาชวนทุกท่านมาทำความรู้จักสายพันธุ์ใหม่ๆ ของต้นไม้วงหงเหิน หรือที่เราเรียกกันคุ้นชินตามากๆเลยนะครับ ก็คือเข้าพรรษานั่นเองก็ไม่ได้มีแต่เพียงแค่สีขาว สีชมพูแล้วก็สีเหลืองเท่านั้น นี่เราจะเห็นสีออกบานเย็นเข้มๆนะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่าเรดเบอร์กันดีก็ได้นะครับ แล้วก็มีสีที่ออกแดงฉูดฉาดมากขึ้น สวยงามมากๆเลยครับ อยากให้มาดูในระยะใกล้ๆเลย แล้วก็จะมีสายพันธุ์ที่มีสีต่างๆ อีกเยอะเลยนะครับ ไล่ไปยาว สีนี้ก็น่าสนใจครับ เป็นสีที่ออกสี purple เนาะหรือสีม่วงนะครับ ก็ถ้าออกใหม่ๆก็สีจะสด มากๆเลยนะครับ แต่ถ้าช่วงที่ดอกใกล้โรยแล้ว ก็จะให้ดอกกลีบดอกนั้น ก็จะมีสีเหลืองนะครับ กลีบที่เราเห็นอยู่นั้น สีม่วงๆนั้นเป็นกลีบประดับนะครับ หรือเป็นใบที่เปลี่ยนแปลงหน้าที่ไปเพื่อที่จะ ดึงดูดแมลงนั่นเองนะครับ ก็มีความสวยงามแล้วก็ออกดอกดกมากๆ นี่นะครับ แต่ละสายพันธุ์ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้มีการปรับปรุงพันธุ์นั้น ก็จะมีข้อเด่นที่แตกต่างกันไป ถ้าเราเห็นระหว่างต้นซ้ายมือเนี่ยนะครับ กับ ทางด้านขวามือนั้นเราก็จะเห็นว่าทรงต้นในการให้ใบนั้น ก็จะมีความแตกต่างกัน ซ้ายมือก็จะให้ดอกที่จำนวนเยอะมากๆ แต่ว่า ใบหรือเจ้ากิ่งก้านนั้นก็จะดู กระชับมากกว่านะครับ ถ้าฝั่งขวานั้นก็จะให้ใบที่เยอะหน่อย ก็ มีความสวยงามแปลกแตกต่างกันไปนะครับ ไกลๆนั้นก็จะเป็นสีขาว แล้วก็มีสีเหลืองนะครับ เสียดายมากๆเลยครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาตัวจับ หรือกิมบอลเพื่อป้องกันสั่นมาด้วยนะครับ ถ้าหากมือแล้วก็ภาพนั้นสั่นไหวไปบ้างต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ จะพาไปดูใกล้ๆในระยะใกล้ๆนะครับนะสวยงามอย่างยิ่งเลยครับ ไปดูกันต่อครับนู่นแหละครับ สีต่างๆเยอะแยะมากมาย ชวนทุกท่านมาดูเองนะครับ ในระยะใกล้ๆ ก็จะเห็นว่าสวยงามมากๆเลยครับขออนุญาตแพนกล้อง ไปทั่วๆให้เห็นเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนการจัดแสดง ของคณาจารย์ที่ทำวิจัยในการปรับปรุงพันธุ์ของสายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นต่อไปจะพาไปดูหน้าวัวสายพันธุ์ต่างๆที่มีการปรับปรุงพันธุ์กันครับ สำหรับส่วนนี้เป็นน้องแอนทูเรียมหรือหน้าวัวที่ให้ดอกนะครับ ก็มีหลากหลายขนาดแล้วก็มีหลากหลายสีสันด้วยกัน ก็สามารถจะปลูกลงในกระถาง ที่มีขนาดใหญ่โตแบบนี้นะครับ แล้วตัววัสดุปลูกที่เราเห็นอยู่ก็เป็นกาบมะพร้าวสับเท่านั้นเอง ก็เป็นสายพันธุ์ที่สามารถจะทั้งปลูกประดับได้ด้วย แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่สามารถจะนำไป ตัดดอกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ปลูกไว้ในกระถางแบบนี้เป็นระยะเวลานานก็สวยงามดีนะครับ แล้วก็สามารถจะให้ดอกอย่างเงี้ยต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลย ถ้าเราเข้าใจวิธีการเลี้ยงดูเข้าสักนิดนะครับ ในลำดับต่อมาก็เป็นต้นไม้ ในสกุลเบญจมาศนะครับ เราก็ไปดูกันมีเยอะแยะมากมายเลยครับ มีหลากหลายสีสัน แล้วก็มีความหลากหลายของรูปแบบดอก รวมไปถึงของทรงต้นด้วย ถ้าต้องการดอกกระชับ ดอกห่าง แล้วดอกซ้อน มีหลากหลายมากๆเลยครับ แล้วก็มีหลากหลายสีสัน เห็นแล้วละลานตาไปหมดเลยครับเป็นการปรับปรุงพันธุ์การขึ้นมาใหม่แล้วก็มีการจัดแสดงอยู่ ทุกท่านต้องมาดูเองนะครับจะเห็นความสวยงามแล้วก็มาแล้วก็คุ้มค่ามากๆในการที่เราจะได้เห็นสายพันธุ์ของไม้ดอกไม้ประดับต่างๆย้ำอีกทีนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาพืชสวน ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ช่วงนี้มีงานเกษตรแม่โจ้ 90 ปีนะครับถึงวันที่ 24 ธันวาคมนี้เท่านั้น ต้องมานะครับต่อมาเป็นกลุ่มของดาเลีย ซึ่งมีหลากหลายสีสันมากๆเลยนะครับแล้วก็ดาเลียยังเป็นต้นไม้ที่โปรดปรานของผึ้ง หลายๆชนิดเลยนะครับเราก็จะเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ กำลังมีความสุขกับการเข้าไปตอมดอมดม น้ำหวานนะครับของดาเลียนั่นเอง ชื่อดาเลียเป็นชื่อสกุลแล้วก็ในภาษาไทยเราเรียกของเขาว่ารักเร่นะครับรักเร่ และข้างหลังนั้นเป็นผีเสื้อนะครับดอกสีชมพูทุกท่านเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับแล้วก็มาที่โซนจัดแสดง ปรับปรุงพันธุ์ ของสาขาพืชสวนนะครับก็มาที่นี่ได้เลย จะเห็นเจ้าดาเลียหลากหลายชนิด อยู่ตรงนั้นแหละครับมีการจัดแสดงเยอะแยะเลยแล้วก็เป็นแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์อยู่ด้านไกลๆนั้น ซึ่งแน่นอนครับพลาดไม่ได้ผมจะพาทุกท่านไปดูในคลิปนี้ด้วยก่อนจะไปจากตรงนี้เราไปดูว่า เจ้าผึ้งมีความสุขแค่ไหนนะครับในการตอมเจ้าดาเลียหรือเจ้า รักเร่นะครับโอ้มีความสุขมากๆเลยครับ สำหรับท่านที่ชอบไม้ดอกสีขาวนะครับ แนะนำเลยครับเทียนสัตบุตร เป็นต้นไม้ดอกสีขาวที่สวยงามมากๆเลยครับแล้วก็ล่อแมลงหรือดึงดูดแมลงได้ดีมากๆชวนทุกท่านมาดูในระยะใกล้ๆครับตั้งแต่เราจะเห็นเขาในระยะที่ยังไม่บานแล้วก็บานมาสักระยะหนึ่งนี่นะครับ ธรรมชาติช่างสรรสร้างมากๆแต่ว่าต้นไม้เหล่านี้คือต้นไม้ที่มีการปรับปรุงพันธุ์มาแล้วนะครับก็ให้ความสวยงามดีมากๆเลยและเห็นไหมครับในระยะไกลๆที่เขาเริ่มบานแล้ว แล้วก็ในระยะที่บานเต็มที่เนี่ย ตัวก้านดอกเขาก็จะแผ่ออกแบบนี้นะครับเราจะเห็นระยะของการบานออกไปเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็กอนี้สวยมากๆเลยครับ อย่างไรก็ตามเขาเป็นไม้ล้มลุกนะครับมีความจำเป็นที่เราจะเห็นเขาสวยงามได้ช่วงฤดูกาลหนึ่งเท่านั้น ยังไม่สามารถจะปลูกไว้เป็นต้นไม้ หลายๆฤดูกาลนะครับแล้วก็ ไกลๆตรงนั้นนะครับที่มีใบสีแดงนี่ก็คือเงาะถอดรูป ต้นแรกที่เราคุ้นเคยกันนะครับในอดีตก็คือแบบนี้แหละเป็นสายพันธุ์ที่ มีการปลูกแล้วก็พอสักพักหนึ่ง เขาก็จะให้ใบในส่วนยอดนี่นะครับส่วนอ่อนเนี่ยเป็นสีแดงแบบนี้จึงเป็นที่มาของเงาะถอดรูป สวยงามมากๆแต่ว่าไม่ได้มีสีเดียวนะครับในปัจจุบันมีการปรับปรุงพันธุ์กันได้ หลากหลายสีมากๆไม่ใช่แค่แดงไม่ใช่แค่เหลืองเท่านั้น คุ้นเคยไหมครับเขาคือต้นไม้ที่อยู่ร่วมสกุล เดียวกันกับผักโขมที่เรารู้จักนั่นเอง สวยงามมากๆเลยครับต้องมาดูเองต้องมาดูเองย้ำแล้วย้ำอีกครับผมต่อมาตรงนี้ก็เป็นผักเสี้ยนฝรั่งนะครับ อันนี้ห้ามเอาไป ดองนะหรือทำผักเสี้ยน ดองไม่ได้นะครับแต่เป็นผักเสี้ยนประดับ แล้วก็ให้ดอกสีสันสวยงามแบบนี้เลยครับ นอกจากนี้แล้วมาดูไม้พื้นๆแต่ไม่พื้นบ้างนะครับนี่ก็คือบานไม่รู้โรย แล้วก็ไม่ได้มีแค่สีขาวที่ให้ดอกสีสันสว่างแบบนี้เท่านั้นนะครับ ข้างๆเป็นบานไม่รู้โรยเหมือนกัน แต่เป็นบานไม่รู้โรยที่ให้ดอกสีแดง ส้มแดงสว่างสดใสมากๆเลยครับตัดกันดีกับ ตัวต้นไม้อื่นๆที่ให้สีอยู่ด้านข้างนะครับโอมาแล้วมีความสุขมากๆเลยครับผมโชคดีมากๆวันนี้มาในช่วงระยะเวลาที่อากาศเย็นเป็นวันที่2ของเชียงใหม่นะครับก็ทำให้สามารถยืนถ่ายทำ ในช่วงระยะเวลาที่แดดร้อนเปรี้ยงๆได้นะครับตอนนี้ที่ผมถ่ายทำอยู่ก็ประมาณสักบ่าย 2นะครับแต่ว่าอากาศเย็นสบายแล้วก็ไม่ร้อนเลยครับนี้เรามาดูดาเลียสายพันธุ์เตี้ยบ้างนะครับที่ปลูกลงในแปลงดาเลียหรือรักเร่นะครับ ก็แน่นอนครับมีหลากหลายสายพันธุ์เลยสังเกตไหมครับในการปลูกไม้ดอกที่เราปลูกลงในแปลงนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ต้องยกแปลงขึ้นมาเพื่อควบคุมความชื้นให้ในตัวแปลงนั้นเราสามารถควบคุมได้แล้วก็ไม่ถูกน้ำขังชื้นแฉะนั่นเอง นี่เป็นฝีมือของน้องๆสาขาพืชสวนนะครับของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในการที่จะปลูกไว้ในทุกๆปีแบบนี้เลยครับ ต่อไปที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นแวววิเชียร หรือบางท่านก็เรียกชื่อทับศัพท์ ชื่อสามัญเข้าไปเลยนะครับก็คือ forget me not ปลูกแล้วอย่าลืมฉันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมารดน้ำด้วยนะครับ ปลูกแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ต้นเตี้ย เราจัดว่าเป็นไม้คลุมดินได้นะครับในถ้าหากเราจำแนกแยกแยะเขาตามความสูงก็มีความสูงประมาณสักไม่เกิน 30-40 เซนติเมตร เตี้ยๆน่ารักน่ารักดีครับปลูกเป็นในแปลงก็ได้แล้วก็ปลูกลงในกระถางก็ได้ถ้าหากจำแนกแยกแยะตามอายุในการปลูกก็ถือว่าเป็นไม้ล้มลุกนะครับหรือเป็นแอนนูมีอายุประมาณ1ครอบหรือ1ฤดูกาลเท่านั้นนะครับระหว่างการเดินทางไปดูต้นอื่นๆนะครับขออนุญาตแพนกล้อง ไปให้ทุกท่านได้เห็นความตระการตาของแปลงไม้ดอกเนื่องจากว่าน้องๆในสาขาพืชสวนนี่นะครับต้องเรียนรู้จักไม้ดอกชนิดต่างๆก็จึงทำให้มีการปลูกไว้ทั้งเก็บทำพันธุ์แล้วก็เรียนรู้ไปในตัวด้วยครับ ต่อมาเป็นต้นไม้ยอดฮิตอีกต้นหนึ่งเลยนะครับ เป็นไม้ดอกยอดฮิตก็ถือว่าเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ต้องควรมีอากาศในช่วงเย็นๆสักนิดหนึ่ง ต้นที่ว่านี้ก็คือเจ้า Snapdragon นะครับ หรือชื่อไทยเราก็เรียกทักศัพท์ไปเลยว่าต้นดอกลิ้นมังกร ก็มีการปรับปรุงพันธุ์จนได้สีสันหลากหลายมากๆครับ บานเย็นชมพูม่วงนะครับ มีขาวด้วยนะ มีขาวตรงนี้ขาวนะครับ แล้วก็นู่นนะครับ ไกลๆนั้นไปดูกันต่อนะครับ เราจะเห็นกลุ่มผีเสื้อ อยู่เยอะแยะมากมายเลยครับ สวยสดงดงาม อันนี้ก็คือผีเสื้อสีแดงฉานเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกดอกสีชมพูต่างๆ เดี๋ยว ทางฝั่งขาวม่วงตรงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในระยะใกล้ๆเดี๋ยวขออนุญาตพามาทางนี้ก่อน มาฝั่งชมพูนี้ก่อน นะครับ เราก็จะเห็น เจ้าผีเสื้อหลากหลายสีสัน อันนี้ก็คละสีนะครับ เป็นสีขาวชมพู รวมกันไปแบบนี้นะครับ น้องที่ปลูกแปลงนี้ดูแลได้ดีมากๆ แล้วก็ทางฝั่งนู้นครับ เป็น blue salvia แล้วก็ white salvia นะครับ ก็จะให้ดอก ที่มีสีสันสวยงามมากๆเลย แล้วก็แน่นอนครับ ว่าเจ้าผีเสื้อ แล้วก็ผึ้งนั้นโอ้ชื่นชอบมากๆนะครับ ดอมดมดอกนี้ไปดอกนั้นนะครับ เป็นนกลไกของธรรมชาตินะครับ ในการดึงดูดแมลง เพื่อช่วยในการผสมเกสรของเขา และแปลงเหล่านี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็สามารถจะติดเมล็ดได้ แล้วก็เก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ในปีต่อๆไป หากท่านกำลังมองหาไม้ดอกที่ให้สีสันหลากหลาย แล้วก็เป็นไม้คลุมดินเตี้ยๆนะครับ แนะนำต้นนี้เลยครับก็คือเวอร์บีนาตอนนี้มีสายพันธุ์ที่ปรับปรุงพันธุ์แล้ว แล้วก็สามารถปลูกเจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ และที่สำคัญเห็นไหมครับเนี่ยในการปลูกโอ้ยสร้างความสวยงามในสวนหน้าบ้านเราดีมากๆเลยครับ แต่ที่ที่ท่านเห็นอยู่นี้ดูเหมือนไม่ได้ยกแปลงนะครับ จริงๆแล้วเขายกแปลงขึ้นมา เช่นเดียวกันกับแปลงไม้ดอกอื่นๆ โอ้สวยงามจริงๆครับ อยากให้มาดูอยู่ใกล้ๆ นี่คือเวอร์บีน่านะครับเวอร์บีน่า มีสีขาวสีม่วง อ่อนๆสีชมพูอ่อน สีชมพูเข้ม แล้วก็รวมไปถึงสีม่วงด้วยครับเนี่ยครับ หลากหลายสวยงามอย่างยิ่งจริง ๆ เชิญชวนท่านสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีนะครับ พาครอบครัวมาพาน้องๆหนูๆมาดูต้นไม้ถ้าหากท่านใดเป็นคู่รักกันก็ชวนมานะครับ มาถ่ายภาพให้คนที่เรารักในสวนแห่งนี้ เก็บภาพแห่งความทรงจำไปครับ ปีนี้เปิดให้ดูอีกแค่ 2 วันเท่านั้น รีบมานะครับ ต่อมาเป็นสายพันธุ์ดาวกระจายนะครับ ที่มีการปรับปรุงกันแล้ว แล้วก็ให้มีต้นเตี้ย สีสันสดใสน่ารักมากๆเลยครับ สีส้มเพลิงเลย สวยงามอย่างยิ่ง สวยงามอย่างยิ่ง ใช้คำว่าสวยงามเปลืองมากๆครับสำหรับทริปนี้ครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นแซนเวีย ชนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้พันธุ์ ให้ดอกที่มีสีสันสดใส แต่ว่าจะร่วงโรยเร็วสักนิดหนึ่งแต่ความสามารถในการดึงดูดแมลงก็ทำได้ดีเช่นเคยนี้ผมยังไม่บอกชื่อนะครับ
ต้นที่ว่าครับ
แต่ถ้าหากเราดู คลิปนี้ก่อนหน้านี้เราจะเห็นต้นนี้แล้วนะครับ แต่ว่ามีการปรับปรุงสายพันธุ์ทำให้ลักษณะของดอกนั้น ในหนึ่งช่อดอกนั้นมีดอกย่อยหลาย ๆ ช่อดอกนะครับอยู่ในนั้น ต้นที่ว่านี้ก็คือเป็นต้นบานไม่รู้โรยอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ดูครับอยากให้ทุกท่านดูในระยะไกลๆครับ พอปลูกเขาไว้ เป็นแปลงใหญ่ ๆ แบบนี้โอ้สวยงามอย่างยิ่งเลยครับ และถ้าข้างหน้าผมตรงนี้นะครับ มีตัวแบบหรือมีท่านสุภาพสตรีใส่เสื้อผ้าฟูฟ่องยืนอยู่เป็นฉากตรงกลางนี่นะครับ เป็นตัวแบบที่สำคัญและข้างหลังก็จะมีเจ้าคอสมอสหรือเจ้าดาวกระจายพันดอกใหญ่อยู่ข้างหลังนั้น โอ้ก็จะสวยงามอย่างยิ่งเลยครับ มาคนเดียวห้ามมานะครับ ต้องพาตากล้องมาด้วยนะครับ นี่แพนมาดูข้างๆตรงนี้ครับ โอ้สวยงามสวยงามนะครับ ข้างๆอยู่ปลูกอยู่กับแซนเวียนะครับ เนี่ยแล้วก็มีเจ้าผึ้งน้อยช่วยกันตอมแมลงตอมดอกต่างๆนะครับ อยู่เยอะแยะมากมายเลยครับ แปลงนี้นะครับ ทุกท่านได้เห็นเจ้าต้นเตี้ยไปแล้ว เขาเป็นเวอร์บีนาชนิดหนึ่งนะครับ ในชื่อสามัญเราเรียกว่า Purple Top หรือในชื่อไทยที่มีการตั้งชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือดอกลมหนาว สมกับเป็นต้นดอกลมหนาวจริงครับ เพราะว่าต้องมาปลูกในช่วงฤดูแบบนี้นะครับ แต่เป็นเวอร์บีนาต้นสูงนะครับ เนี่ยสวยงามอย่างยิ่งเลยครับ อยากให้ทุกท่านมาดูในระยะใกล้ๆสำหรับท่านที่อยู่ไกลไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับ ก็ดูคลิปมือเย็นไปก่อนนะครับ โอ้สวยงามสวยงาม นี่นะครับ แพนไป ภาพอาจจะมีการสั่นไหวหรือเบลอบ้างนะครับ นี่ผมต้องขออภัยจริง ๆ เลย เตรียมการเอา ไม้กันสั่นมาแล้วนะครับสำหรับ gimbal แต่ว่า ดันลืมเอาลงมาจากรถนะครับ แต่ว่ามาเจอภาพแล้วต้องถ่ายแล้วนะครับ อยากนำมาฝากกับทุกท่านแล้ว ข้างขวานี่ไม่ได้หมายความว่าน้องๆปลูกแล้วตายนะครับ แต่เป็นอายุไขของเขาที่จะฟุบลงไปก่อนนั่นเอง เจ้าต้นนี้ก็คือเจ้าคอสมอสนะครับ หรือเจ้าดาวกระจายดอกขาว มีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้ได้ดอกใหญ่แบบนี้แหละ ดูไกลๆกัน เดี๋ยวผมจะพาเดินต่อไปข้างในครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Downsberg Daisy นะครับ พอปลูกลงในแปลงนี่เป็นไงครับ สวยงามอย่างยิ่งเลย นี่ในระยะใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลูกลงดินแบบนี้นะครับ มือเย็นเคยทำคลิปนี้ไว้แล้ว ท่านสามารถจะปลูกลงในกระถางเลื้อย แล้วก็ปล่อยให้เขาเลื้อยปกคลุมลงมาได้ เช่นเดียวกัน แต่ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ควรจะต้องปลูกไว้ในพื้นที่ได้รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้ เราจะเห็นความสวยงามของเขาได้อย่างเต็มที่แบบนี้เลยครับ นี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยว ลองไปดูใกล้ๆครับ แม้กระทั่งมีหญ้าขึ้นมานะครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ แดดเต็มวันนะครับดาวสเบิร์กเดซี่แถมความสวยงามของเจ้าผักเสี้ยนฝรั่งตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งครับ กอใหญ่โตแล้วก็ มีหลากหลายสีสันปลูกรวมกลุ่มกันแบบนี้นะครับ เป็นต้นไม้ที่สามารถติดเมล็ดได้นะครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าเขา ให้ดอกแล้วก็หลังจากที่ให้ดอกไปแล้วก็จะติดเมล็ดสามารถจะนำเมล็ดตรงนี้นะครับ ไปปลูกได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับ มีการปรับปรุงกันขึ้นมาใหม่ แล้วการนำมาปลูก โดยใช้เมล็ดของเขาเลยนั้น อาจจะทำให้ได้ลักษณะที่อ่อนด้อยกว่าพ่อแม่ แล้วก็ไม่เหมือนกับพ่อแม่ซะทีเดียวนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลย แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันนี้ก็จะมีเจ้าคอสมอสหรือดาวกระจายสายพันธุ์ต่างๆนะครับ อยู่ตรงนั้น สวยสดงดงามมากๆเลยครับ เสียดายว่าเจ้าฮอลลี่ฮอกที่อยู่ด้านหลังนั้น ไม่สวยงามไปสักนิดหนึ่งครับ อาจจะร่วงโรยไปแล้ว แล้วก็ทางฝั่งนี้นะครับ อย่าลืมนะตรงนี้เป็นบานไม่รู้โรยอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ถ้าเราไปจับดูตัวต้นเขาเนี่ยก็จะมีความสากมือนะครับ เพราะว่า ตัวเจ้าบานไม่รู้โรยนั้นเขาจะมีขนอ่อนๆปกคลุมเต็มไปหมดเลย แล้วก็รวมไปถึงตัวใบ เนื้อใบหลังใบมีหมดแล้วครับ ก็ถ้าหากท่านปลูก แล้วก็สร้างสวน ในสไตล์สวนยุโรปเนี่ยนะครับ การปลูกไม้แบบนี้ไว้ก็ทำให้ feeling หรือความรู้สึกที่มีต่อสวนแห่งนั้น ในการเป็นสวนสไตล์ยุโรปเนี่ยนะครับ ก็ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นมาก ๆเลยนะครับ แล้วก็ไกลๆนั้นเป็นดาเลีย หรือเป็นดักเร่อีกสายพันธุ์หนึ่งจริงๆแล้วหลายๆสายพันธุ์เลยครับเพราะให้ดอกที่ มีหลากหลายสีแล้วก็ความสูงไม่มากนัก ก็เหมาะอย่างยิ่งหากท่านต้องการไม้เตี้ยๆแล้วก็ต้องการให้ดอกนะครับ ไกลๆนั้นก็เป็นบานไม่โรยเหมือนกันนะ เป็นดอกสีแดง ดอกสีขาวสำหรับท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ แสดงว่าท่านได้รู้จักไม้ดอก ที่เป็นไม้ดอกล้มลุกก็คือมีอายุ 1 ปี หรือบางครั้งบางต้นก็อาจจะมีอายุมากกว่า 1 ฤดูกาลก็เป็นไปได้เราเรียกว่า perennial นะครับ ถ้าเป็นไม้ล้มลุกก็เราเรียกว่า annual นะครับ ทีนี้ หากท่านมาดูมาถึงตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก่อนอื่นมือเย็นต้องขอขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักของมือเย็นนะครับ คือแอปพลายเคมประเทศไทยที่สนับสนุนการเดินทางมายังมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ แล้วหากท่านปลูกต้นไม้แล้วได้รับความไม่สบายใจหรือขุ่นข้องหมองใจจากการที่ต้นไม้นั้นถูกทำลายโดยโรคและแมลงแล้วก็อย่าลืมนึกถึงชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับ เพราะว่าจัดการโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เรากังวล กับการใช้สารเคมีนั่นเองนะครับ หากท่านสะดวกที่ทางไลน์ก็สามารถจะ add ไลน์ของแอปพลายเคมประเทศไทยรวมไปถึงการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์แอปพลายเคมประเทศไทยนะครับและรวมไปถึง Facebook Fanpage ด้วยนะครับอย่าลืมซื้อมาเลือกใช้กันนะครับ มาถึงตรงนี้ที่สำคัญเลยก็คือที่สัญญากันไว้ มือเย็นจะแจกเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่ได้จากการอุดหนุนน้องๆที่มีการผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อจำหน่ายเป็นไม้ดอกที่มีหลากหลายมากๆเลยก็ได้มาพอสมควรนะครับเดี๋ยวก็จะแบ่งปันทุกท่านไปปลูกต้องมาร่วมสนุกกันในวันที่ 25 ช่วงระยะเวลา 1 ทุ่มนะครับ 19 นาฬิกามีไลฟ์สดเราจะมาแจกเมล็ดพันธุ์กันนะครับอย่าลืมลงตารางนัดของท่านไว้นะครับ วันที่ 25 นี้หากไม่ได้ไปไหนเวลา 1 ทุ่มมาไลฟ์สดกับมือเย็นกันครับตอนนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ